โบ
มากันกบ
เนี่ย
เออ
ผมเห็น รถมอไซค์จอดหน้าร้านลุงแบบเกะกะมากเลย
อะไร เออ เกะกะใช่ไหม
ผมมาหลายวันแล้วแบบมันเกะกะ
เออ แล้วจะทำยังไง
คนมาเต็มก็แบบเข้าไป
เออ
มันจะเกะกะมากเลย
เนี่ยนะเกะกะไหม
ใช่เกะกะมาก
เอาไงถ้าเกะกะเอาไง
เนี่ยคนจะเดินเข้าร้านอะไรเงี้ย
อ๋อมันกีดกีดกีดขวางทางการจราจรใช่ไหมเอาไงเอาไงเอาไง
ใช่ เออ ใช่ ผมว่าเข็นไปทิ้งดีกว่า
เข็นไปทิ้งเลยนะ
ใช่
โอ้ชอบเข็นทิ้งเลย
ใช่ ถือว่าช่วยลุงไป
เอาเลยดิ เข็นเลยทิ้งเลย
อ่าเข็นเข็นคันนี้ก่อน
อ่ะมาอันนี้เลย
มามามาครับผม
ทิ้งเลยไป ไป
เราเข็นเอาไปทิ้งก่อน
เออเอาไปทิ้งเลย ไป
เออเกะกะหน้าร้าน
กบกบนั่งเลย กบนั่งเลยโบ้เข็นคนเดียวได้อ่ะไปทิ้งเลยนะ
ได้ไหมครับ
โอเค
โอ้เข็นดีกว่า
ยันยันอ่ะ
เออ เกะกะนะ
เกะกะเนาะ
ใช่
เอาไปนู่นเลยใส่ยัดเข้าไปนู่นเลยยัดเข้าไปกองขยะเลย โอเค ไปเร็วเดี๋ยวแกจะมาเห็นก่อน ฮะเดี๋ยวลุงคนนี้มาเห็นก่อน
ไม่เรา
เฮ้ยจับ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 เร็วเร็วเร็ว
เออจับให้มา
เดี๋ยวจะมาเห็น
เดี๋ยวเขาเขียนให้ เราต้องไปเราเป็นคนดีไง
เออ ไป
มา
เร็วเร็วเร็วแกจะเห็นฟังแล้ว
เป็นอะไรกันทำเอาไปไหน
มันลก
เอาไปไหน
มันลกหน้าร้าน
โดนหน้าร้านโล่งขึ้นเยอะเลย
เออ มันไม่มันกีดขวางทางจราจร
ไม่ต้องมายุ่งกับร้านกู
ก็มันลกเนี่ยเขาทำให้เนี่ยทำให้มันสะอาดเนี่ยไม่เอาได้ไงเล่า
ไม่ต้องมายุ่งเดี๋ยวมันมีทางเข้าเอง
มันเกะกะคนคนเยอะแล้วเดี๋ยวนี้
มันเกะกะ เออคนมันเยอะแล้วเอาออกไปเลย
โอ้
ไม่มีประโยชน์
ไม่ต้องมายุ่งกับร้านกูกูวางไว้ให้คนถ่ายรูป
แล้วใครจะมาถ่ายรถอย่างนี้เนี่ย
ใช่ มันรถขยะ
ทำไมทำไมไม่วางเอสพันอย่างเงี้ยอาวันทำไมเอามา
เออ
มึงไปซื้อมาให้กูสิเอา
วาง ก็ขายของแล้ววันละสี่ห้าแสนเราซื้อมาดิ่
ใช
เนี่ย
แบบนี้นี่ไม่ชอบเลยอุตส่าห์ทำดี
บอกว่าชอบเลยเงี้ยเออทำดีนะ
มึงเข็นเข้าไปมึงเข็นเข้าไปจอดให้กูเหมือนเดิม
เขาอุตส่าห์ทำดี
แล้วอีกสองคันไปไหน
เอาก็ทิ้งไปแล้ว
ทิ้งไปแล้ว
มึงจะไปทิ้งได้ยังไ
เกะกะหน้าร้าน
ทิ้งไปแล้วก็ทิ้งไว้นั่นแหละ
ง
ใช่มันเกะกะหน้าร้านแล้ว
ทิ้งไว้นั่นแหละ
มึงเอาไปทิ้งถังขยะมึงบ้ากันหรือเปล่า
ก็ก็นี่ไงก็มันเกะกะไง
มัน
เนี่ย
ใช่มันเกะกะหน้าร้าน
ก็ทิ้งไว้เนี่ยเรารถขยะก็มาเก็บไง
มึงไปเข็นกลับมานะมึงไปเข็นกลับมาทำไมกูโทรเรียกตำรวจมึงมาก่อกวนร้านกู
มันไม่มี โอ้ก็เขาทำให้มันสะอาดสะอ้านเนี่ย
กูโทรเลยเอาเนี่ยหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยอ่ะเดี๋ยวกูกดเลยเนี่ยเบอร์นี่เอา
แต่มันเกะกะ
นี่
อืม
ไปเอากลับมาให้กูเดี๋ยวนี้อย่ามายุ่งกับร้านกู
เดี๋ยวเก็บแล้วครับเก็บแล้ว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 
โทรเลยนะ เก็บแล้วเก็บแล้ว โทรเลยนะคุณโทรเลยนะ
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
คนอุตส่าห์
เก็บแล้ว เออ
คนอุตส่าห์ใจดี
สาใจดีเก็บให้ต้องมาเข็นคืนไปเนี่ยมันใช่เรื่องเลยเนี่ย
เออ ใช่เราเป็นพี่น้องกันอยาก เออคนเดินไงเราก็ช่วยดู
เดี๋ยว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 
โอ้ย
โอ้ย เอาไปขายเศษเหล็กยังดีกว่าแล้วเนี่ย ไป เร็วๆแกจะโทรแล้วเนี่ยไป
มันวนอยู่นี่แหละ
เออ ไป
เออมันยุ่งเหี้ยอะไรกับของกูกูไม่เข้าใจพวกมึงกูโทรนะเอาโทรกูก้ดเลยนะ
โอ เก็บแล้วนี่ไงเก็บแล้วเนี่ยเก็บแล้ว
กูกดเลยนะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ไปเลยรีบไปจัดการให้มันเรียบร้อยเลย
เก็บแล้วเก็บแล้ว เก็บแล้ว
เอาเก็บเข้าที่เดิมเลย
โอเคเรียบร้อย
สุดยอด
ไป
ใช
เรียบร้อย่เลยมึงเอาเข้าที่เอาเข้าที่เดิมมันอยู่ตรงไหน
อันนี้มัน
เอาไว้ตรงนั้นกูโทรเอากูกดเลยเอา
มันมันคือการดีไซน์แบบใหม่
เออดีไซน์ใหม่ดีไซน์ใหม่
เวลาลูกค้ามา
เรือลูกค้ามาถ่ายรูปตรงนี้อ่ะ
อาหารอย่างเงี้ย
กูกดเลยอ่ะกูกดเลยเอา
เอา มามามา
กูกดเลยกูโทรหาตำรวจเดี๋ยวนี้
โอ้โห
เขาดูเขาดูเขาดูเร็วเร็วเดี๋ยวโดนจับไว้เฮ้ย
เออพวกมึงนี่เนาะ
อุตส่าห์ดีไซน์ให้อ่ะ
เขาอุตส่าห์ดีไซน์ให้ใหม่เนี่ยไม่เอา
ไปเอามาให้หมด
โอ้
ให้โกงเลย
เล่นนี้อะไรกันมันร้านกูกูจะเอาไว้ตรงไหนก็เรื่องของร้านกู เออ